ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนสีลิส
เลสเนจังวุฑฒาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง